อ่ะนะปักละ
อ่ะเหตุเกิดจากอะไรรู้ไหม
ไม่ต้องดึงแล้วทุกคน
เหตุเกิด
เดี๋ยวมันเป็นอะไรตะกุกตะกักถือ cushion
อ่ะ หนูเล่า
เอาพี่เล่าดิพี่เล่าสนุก
อ่ะก็หนูพอพี่จะเล่าหนูก็
หนูอ่านคอมเมนต์
อ่ะไม่ต้องอ่านฟังจะเล่าจะฟังให้จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศกำลังประชุมอยู่กำลังจัดมวยอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยพาวฟ้าก็โทรมา พี่เลี้ยงเขาก็โทรมา บอกว่าพี่โบ๊ทกลับบ้านด่วนเลยพี่พาวเจ็บท้องแล้ว พี่ก็ตกใจ เพราะว่าพี่ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะวันนี้จะมีการ คือพอเราทำทุกวิถีทางแล้วเมื่อคืนนี้ใช่ป่ะแล้วก็คิดว่าตอนเช้าอ่ะมันน่าจะแบบมีอาการแล้วหรือว่าตอนกลางคืนกลางดึกเนี่ยมันควรจะมีอาการแล้วแต่ว่าไม่มีอาการอะไรแล้วตื่นเช้ามาพาวก็ชิลไม่เจ็บไม่อะไรทั้งสิ้น ผมก็ เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ไปทำงานก็ปล่อยตอนแรกถ้าสมมติมีอาการก็จะอยู่กับเขาแต่ว่าพอเห็นว่าเขาไม่เป็นอะไรก็เลยไปทำงานพอไปทำงานเสร็จก็ บ่ายสามเขาก็โทรมาบอกว่า ตอนนี้พี่พาวเจ็บท้องแล้วพี่โบ๊ทรีบกลับมาที่บ้านด่วนเลย พี่เลี้ยงบอก พี่ก็รีบขับรถเลยจากออฟฟิศมาถึงนี่ พอมาถึงเสร็จปุ๊บ แต่ก็เริ่มตังหงิดตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมเจ็บแบบไม่เหมือนในหนังเลยวะ เข้าใจปะ คือถามเขาชิวอ่ะเขานั่งเฉยๆเขาแบบไม่ได้แบบเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแบบเนี้ยแต่ว่าเจ็บไหมเจ็บ เจ็บเป็นแบบยังไงนะตอนที่เจ็บยังไงนะความรู้สึก
เจ็บบีบไง
บีบกี่นาทีครั้ง
แต่ยังไม่ถึงขนาด5 นาทีครั้งบีบเป็นเหมือนแบบ10 20 นาทีอย่างเงี้ยก็จะบีบ
พอเสร็จแล้วผมก็เลยอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไปโรงพยาบาลไป เก็บกระเป๋าคือวันนี้เก็บกระเป๋าทุกอย่างสิ่งของที่ต้องใช้ขึ้นรถ มีคาร์ซีทอยู่บนรถแล้วทุกอย่างคือพร้อมมาก นะครับพร้อมมาก แต่ระหว่างทางไปผมก็ เธอจะคลอดจริงเหรอวะ
มันดูไม่เจ็บ
ฮะเธอจะคลอดจริงเหรอเนี่ย ซึ่ง อาการเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบ เจ็บดุงนวง จี๊ดจี๊ดนวงจี๊ดจี๊ดอยู่เงี้ย แต่ไม่ได้เจ็บเหมือนแบบที่เราคิดภาพไว้ในหัวคือมันต้องแบบพี่หนูไม่ไหวแล้วพี่เร็วๆพี่อะไรมันต้องแบบนี้ความรู้สึกผมมันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะพาฟ้าต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนถ้าเกิดเจ็บอ่ะ
ต้องโวยวายเหรอ
ต้องโวยวายไม่มีทางที่จะแบบเจ็บแบบโอ๊ยโอ๊ย
แต่ตอนเนี้ยเจ็บ
ชิล อย่างเงี้ยเจ็บแบบเนี้ย
แต่ตอนเนี้ยเจ็บ
ซึ่งผมไม่ตื่นเต้นแล้ว ก็เลยขับรถไปที่โรงพยาบาลพอถึงโรงพยาบาล จากบ้านไปโรงพยาบาล40นาที
ไกลมาก
40นาทีจากนี่ไปเวชธานี40นาที พอไปถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บ อาจารย์หมอที่เขาดูแลพาวอยู่เนี่ยคือหมอแอนเนี่ย วันนี้ไม่มาเพราะว่าไม่ใช่วันเข้าเวร
ไม่มา
ก็ต้องไป เชิญหมอเต้ซึ่งหมอเต้เนี่ยเป็นคนทำอีซี่ให้
ใช่ก็ได้หมอเต้มาตรวจให้
มันเป็นคนตรวจ หมอเต้ก็ถามอาการเบื้องต้น หมอเต้ก็บอก ไม่นะไม่น่านะ เพราะว่าทุกคนก็ลงความเห็นว่ามันต้องเจ็บกว่านี้สิวะใช่ป่ะ
ใช่แต่หมอก็มีถามนะว่าจะให้กระตุ้นเลยไหมอย่างนี้
พยาบาล เออ
เพราะว่าตอนนี้ปากหมดเขาเรียกว่าอะไรมันนิ่มแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออย่างนี้อาจจะข้ามขั้นตอนนะ
อ่ะอย่าข้ามขั้นตอนค่ะ
เสร็จปุ๊บพอคุยหมอเต้เสร็จปุ๊บเขาย้ายห้องเข้ามาเพื่อที่จะมาตรวจภายในขึ้นขายัง หมอเต้ก็ทำยังไงวิธีการก็คือ
ก็ให้ปักตะกร้าก่อน
ให้ปักตะกร้าก่อนแล้วปักยังไง
ปักแล้วทุกคนกดได้เลยนะ กด cushion ได้เลยนะ
คนดูเท่าไหร่ละ
5,600
มาทำอะไรเยอะแยะ
คนไทยใส่ใจ <laughs> คนไทยชอบใส่ใจ
คือพี่อ่ะเอาจริงๆพี่มีความอยากได้อยู่แล้ว ว่าอยากให้ลูกมาวันที่9เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะ ปกติพี่ก็ไม่ค่อยได้ลงใน TikTok อ่ะทีขนาดนี้พี่ลงทุกวันเลยนะ TikTok ทุกวันเลยเพราะมีความคาดหวังว่าลูกจะมาวันที่9เราเตรียมของเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดมีพี่เลี้ยงพร้อมแล้วมีแม่บ้านพร้อมแล้วคือทุกอย่างพร้อมหมดแล้วรอแค่ลูกมาอย่างเดียวอุปกรณ์ทุกอย่าง ที่นึ่งขวดนมที่ทำความสะอาดอะไรต่างๆคอกรถเข็นคาร์ซีททุกอย่างครบไม่มีอะไรแบบขาดตกบกพร่องซื้อของทุกวันเอางี้ดีกว่า ไปของแบบไปแบบเดินเซ็นทรัลพระรามสามไปเดินพารากอนเมื่อวานไปเดินไอคอนสยามเพื่อจะซื้อของให้มันครบ พี่มีความคาดหวังตั้งใจว่าอยากให้มาจริงๆ แต่ว่าในเมื่อพอคุณหมอบอกว่าโอเคไปขึ้นขายาง ก็จริงๆพี่ก็รู้แล้วแหละว่าคือยังไม่มาเพราะว่า อาการเขาชิลเกินไป เนาะอาการเขาชิลเกินไปพอ
อาการไม่เจ็บขนาดจะตายแต่ว่าหมอที่แบบอยู่เวรที่นั่นเขาก็จะบอกว่าคุณพาจะเจ็บเหมือนจะตายค่ะถ้าจะคลอดอ่ะ
อาการไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย ซึ่งเราก็ไม่เคยมีลูกเข้าใจป่ะ
<laughs> ใช่
พอพาวเจ็บเราก็เอ้ยคิดว่ามาแล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะซึ่งโดยทั่วไปปกติแล้วเขาต้องบอกเจ็บเหมือนแบบ ไม่ไหวแล้วแบบเจ็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปขึ้นขายอย่างพอขึ้นขายอย่างเสร็จพี่ไม่ได้เข้าไปดูแล้วหมอทำไงต่อ
หมอเขาก็จะหยิบถุงมือมาใส่สีขาวๆแล้วเขาก็เอาเจลมาทาใช่ป่ะทุกคนตอนนั้นก็แบบว่าหายใจเข้าหายใจออกแล้วหมอเขาก็ ยัดเข้าไปเลยเข้าไปตรวจอ่ะ
ย้ายไปยังไงย้ายไปกี่นิ้ว
มันเจ็บมากตอนนั้น
ครับทั้งมือเลยเหรอ
หนูเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าต้องแบบเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้รู้ว่าปากมดลูกเราเปิดหรือยังไม่เปิดเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วคุณหมอเขามันเจ็บมากช็อตนั้นน่ะเจ็บมากกำลังคิดอยู่ว่า แล้วมันต้องเจ็บกว่านี้ไหมวะ
เจ็บกว่านี้อยู่แล้ว
ตอนที่คลอดเองอะแต่ตอนนั้นคือเจ็บมากแบบเจ็บแล้วก็แบบอ๋อเขาก็บอกว่าตอนนี้ปากมดลูกคือนิ่มแล้ว
อ่าอ่า อืม
นิ่มแล้ว แล้วก็คือน้องสามารถมาได้ตอนไหนก็ตลอดเวลาภายใน7 วันนี้
ปากมดลูกนิ่มแล้วแต่ปากมดลูกยังไม่ได้เปิด
อืม
คือจะคลอดเนี่ยปากมดลูกต้องเปิด
เปิดแบบ
มันต้องมีทรายคือสมมติมีมูกเลือดออกมาหรือมีทรายอย่างเช่นน้ำคร่ำออกมาหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งนั่นหมายความว่าปากมดลูกเปิดแล้วพอเปิดแล้วเนี่ยคือมันก็ออกมาได้แล้วเลือดมันออกได้หมดนะเข้าใจไหม
อืม
การเปิดก็คือเหมือนกับมันปริ มันก็ปากมดลูกมันปริเป็นแผลเป็นปริอย่างเงี้ย
อืม เปิด10 เซนถึงคลอดได้ใช่
ใช่เปิด10 เซนถึงคลอดได้แต่นี่คือแบบมันยังไม่ได้เปิดเลยแต่ว่านิ่มแล้วเตรียมตัวจะเปิด
เตรียมตัว
เตรียมตัวจะเปิดแต่ยังไม่ได้เปิด
เขาก็เลยวินิจฉัยว่าไม่เกิน7 วันนี้แน่ ให้ standby
เออ
ให้ standby เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดวันคลอดให้น้องได้
อืม
ก็เลย กลับบ้านก่อนเพราะว่า
นี่ก็ยังเจ็บอยู่เป็นช่วงๆใช่ไหมตอนนี้
ใช่ตอนนี้เจ็บเพราะว่ามันต้องเขาก็จะถามว่าแบบจะผ่าไหม
อ่า
<laughs> หรืออยากให้กระตุ้นเลยไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่เอาดีกว่ารอให้น้องถึงไม่ใช่วันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ารอให้เขามาตามธรรมชาติดีกว่าเพราะว่าหมอก็บอกว่าคนที่คลอดธรรมชาติเองได้ก็ดีกว่าคนที่ผ่า เนาะ
คือเท่าที่ผมคุยอ่ะเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วคุณแม่ที่ณปัจจุบันเนี้ย90%คือผ่าคลอดหมด เพราะ ข้อดีของการผ่าคลอดอันดับแรกคือเขาสามารถกำหนดวันเวลาเลิกผ่านาทีได้ว่าจะให้ลูกมาตอนไหนยังไงนะครับไม่ต้องมีความกังวลแบบเราอย่างเงี้ยที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเพราะก็ไม่รู้ว่าลูกจะมาเมื่อไหร่
อืม
เพราะการคลอดแบบธรรมชาติคือ คุณแม่ต้องเจ็บท้องแต่การคลอดแบบการผ่าก็คือรู้วันแน่นอนเวลาแน่นอนว่าจะไปนอนโรงพยาบาลก่อนคืนนึงไหมเตรียมตัวก่อนแล้วตอนเช้า9:09 นถึงทำคลอดอะไรแบบนี้
เฮ้ยมีใครกด cushion ได้170แป๊บหนึ่งทำไมเพราะเหตุอันใด ต่อมีอีกแล้วเหรอ ต่อให้ส่วนลดอีกแล้วเหรอ เด็กเขาจะเลือกเวลากด ใครกดได้170งงมาก
คือตอนนี้พราวฟ้าก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะคลอดธรรมชาติ
ถูกต้อง
เพราะเหตุผลคือเขาต้องการให้ลูกแบบว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด การคลอดธรรมชาติกับการคลอดแบบผ่าต่างกันยังไงเอาวันนี้คุณหมอเต้อธิบายให้หนูฟังแล้ว
การคลอดธรรมชาติก็คือหนึ่งลูกจะได้รับแบคทีเรียที่ดีในระหว่างที่เราทำคลอด
ก็คือมันจะผ่านทางช่องคลอดถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เราจะคุณแม่เองก็คือฟื้นตัวไวคุณหมอบอกว่าหลังคลอดก็คือเดินได้เลย
เออ อ่า
<laughs> ซึ่งก็ดีกับคนเป็นแม่
แต่ว่าช่วงเวลานั้นอ่ะมันเป็นช่วงเจ็บปวดนะ
ที่เจ็บปวดทรมานมาก
เจ็บปวดมากๆนะ
ตอนที่ปากมดลูกแบบ3 เซน4 เซน5 เซนคุณแม่จะเจ็บปวดทรมานมาก
แต่ผ่าน5 เซนไปแล้วก็จะเริ่มชิลแล้ว
ก็จะเริ่มชิลแล้วพอครบ 10 เซนเขาก็จะกรีดนิดนึงให้แบบว่า
อ่า
กันมันเปลี่ยนเนาะข้างล่างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเย็บเองสวยกว่าการที่เขาฉีกขาดเองก็จะ
อืม
กะ กรีดนิดนึงแล้วก็ให้น้องออกมาได้ง่ายเลยอย่างนี้
อ่า อ่า
เนาะทุกคน
ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ติดตามเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่ตอนช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ อาจจะ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนยังไม่สมหวังว่าเอ้ยวันนี้มาแน่เลยผมก็เป็นคนหนึ่งที่คาดหวังแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เราก็ทำใจว่ามาเมื่อไหร่ก็ได้ลูกขอให้หนูมาแล้วแข็งแรงขอให้หนูมาแล้วสุขภาพดีขอให้หนูออกมาแล้วร่าเริงแจ่มใส
ใช
ร่างกายสมบูรณ์แค่นี้พอแล้ว
่ แต่ตอนนี้
เนาะ
เราก็ยังไม่มา เดี๋ยวมีเมื่อกี้นะทำคลิปแล้วให้คนไปทายชื่อลูกน่าจะยากเกินไปเดี๋ยวจะให้ทายวัน
วันเกิด
ที่
วันเกิดลูกจะมา
ลูกจะมา ว่าเป็นวันไหนดีกว่าแต่พาคาดว่าไม่เกิน 7วันน้องจะมานะคะเพราะคุณหมอบอกไม่เกิน7วัน
ชื่อลูกยากชื่อลูกยาก ชื่อลูกยาก อ่า
คุณแม่ก็ไม่อะไรนะให้ชิวๆไม่เครียดใช่ไหมคะ อาการมีเยอะแล้ววันนี้เริ่มปวดหน่วงปวดอะไรเยอะแล้วนะคะ โอ้ยยังมีคูปองไลฟ์คุ้มอยู่นะยังมีคูปองไลฟ์คุ้มอยู่390 บาทไปไหมแม่
วันนี้ครอบครัวเราก็ตื่นเต้นกันหมด
วันนี้นี่ปกติไม่ได้เจอที่บ้านนะ วันนี้เจอกันหมด ทุกคนเลยมีทั้งแม่นะพี่ชายน้องสาว
อืม
มาครบเลย
ใช่ใช่
ไปกินข้าวด้วยกัน170คืออะไรอ่ะทำไมได้ 170 บาท
เดี๋ยวก่อนยังไม่ต้องทายตอนนี้เขาทายกันมาแล้วนะเขายังไม่ต้องทาย
อะไรเหรอ
เขาทายมาแล้วว่าจะเกิดวันที่เท่าไหร่นะ14 13มากันเต็มแล้วนะ11
เดี๋ยวให้ทายในคลิปค่ะเมื่อกี้เพิ่งอัดคลิปไปแล้วก็ยังไม่ได้ตัดลง
อ่า
เราจะทำการ ให้ cushion ด้วยถ้าใครทายถูกพี่จะให้แบบ unlimited เหลือมันเยอะมากนะถ้าเขาทายถูกเพราะว่ามันน้อยมากหมายถึงว่า ถ้าแต่ว่าคนหนึ่งคือทายได้1ครั้งใช่ไหม
ใช่สิ
หรือไม่ใช่เขามาทายตั้งแต่วันที่10 11ถึงอะไรเงี้ย
ก็ต้องให้คนตรวจสอบเอาอ่ะคนทีมหลังบ้านเขาก็ต้องดูสิ
ทีมหลังบ้านเนาะ
เออเขาต้องมีความซื่อสัตย์ในตัวเขาเองด้วยสิ
ต้องมีความซื่อสัตย์เหรอ
อืม
แต่ตอนนี้กดได้นะคะถ้าใครอยากอุดหนุนแม่ เดี๋ยวลงวันนี้เลย
คนดู6,000 กว่าเหรอ
6,500 คน
อ้าว ทุกคน ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆนะครับอันนี้ขอบคุณแบบขอบคุณมากๆที่แบบทุกคนเราไม่คิดว่าจะมีคนสนใจเรื่องของลูกเราขนาดนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนแบบอยากจะแบบมีส่วนร่วมกับการเกิดของน้องในครั้งนี้แบบขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับขอบคุณจริงๆรู้สึกแบบอบอุ่นจังเลยแล้วก็แบบ รู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบเขามีความปรารถนาดีกับลูกเราจริงๆอะไรเงี้ยน้องโชคดีมากๆเลยนะครับน้องโชคดีมากๆที่
ที่แบบมีทุกคนเนาะ
มีทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจ support
คอย support เป็นกำลังใจ
นะครับแต่สำคัญกว่านั้นถ้าเกิดจะ support ดีกว่านี้ก็คือการซื้อ cushion เพราะว่า มันต้องเตรียมค่าคลอดนะครับผมมันต้องมีค่าคลอดใครที่อยู่ตรงเนี้ย 6,000 กว่าท่านนะครับคนละ1เด้อ1เด้อ
หนึ่งเด้อได้ไหม
1 เด้อ1เด้อ
เบบีบอกพี่ๆซีหนึ่งเด้อได้ไหม
1เด้อ นี่ 1เด้อ1เด้อ1เด้อ
หนึ่งเด้อได้ไหมตอนนี้ 38 week ค่ะ
1 เด้อ ครับ
38 week
ยังไม่ถึง 38
อีก2 วันถึง 38
วันนี้เท่ากับคุณหมอนับไงคุณหมอนับไง37 วิ
อ๋อเขานับจากคือพาวทำ ICSI ใช่ไหมคุณหมอเขานับจากวันที่
วันที่ใส่ไข่เลย
ใส่ตัวอ่อนไป
ย้ายตัวอ่อนย้ายตัวอ่อน
ย้ายตัวอ่อน
คือวันที่8ตุลา
ใช่ค่ะ
เกิดก่อนวันเกิดผม1วันวันที่9ใช่ไหม
ถูกต้อง
เท่ากับวันนี้คือ27 37วิกับอีก4 วัน
37 week ครับ
อีก4วัน จะครบ38คือวันศุกร์นี้
ลูกแฝดไหมคะคนเดียวทุกคนลูกคนเดียว ลูกคนเดียวเดี๋ยวไปทายในคลิปนะคะ
7 ถึง 10 วันนี้ผมเชื่อว่ามาแน่นอนครับ
เดี๋ยวทายในคลิปแล้วก็จะได้
เนาะ
cushion ไป
7 ถึง 10 วันนี้มาแน่นอนไม่ต้องห่วง
แล้วพี่จะให้ทุกคนเลยหรือยังไงพี่มาเคลียร์ก่อน
ทำไมอ่ะ
cushion สำหรับคนที่ทายถูกอะ
ถ้าเดี๋ยวค่อยดูว่าทายถูกกี่คนน่ะ
แต่เราพูดไปในคลิปแล้วไง
ก็ทายถ้าทายถูกเยอะ20 คนพี่ให้หมดเลยแล้ว
แล้วถ้า100 คนอะ
เอาก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ให้อยู่แล้วคือทายมาก่อนเถอะค่อยว่ากันทายมาก่อนทายถูกมันไม่ได้ง่ายนะ
ทายว่าจะคลอดวันไหนคะ
ทายถูกเถอะทายถูกกันก่อนถ้าทายถูกถ้าเกิดสมมติว่าทายอารมณ์ดีๆเดี๋ยวอาจจะแจกหมดเลย
ไม่ขายเหรอ
เป็นคนใจดีอะ
แม่อยากขายด้วยทุกความสามารถของแม่
คนใจดีไงแต่ว่าก่อนที่จะไปแจกตัวนั้นก็คือคนละ1เด้อก่อน
ตอนนี้หนึ่งเด้อก่อนเพราะยังไม่คลอดค่ะ
1 เด้อ 1 เด้อค่ะ
สามารถอุดหนุนแม่ได้ค่ะ
อุดหนุนค่าคลอดได้ค่ะ
อุดหนุนค่าคลอดได้คนละหนึ่งเด้อ
ใครที่ทำบุญกับคนท้องนี่เจริญรุ่งเรืองนะพี่บอกให้ฟังนะ
ถูกต้อง
จริงๆนะ
ถูกต้อง
ทำบุญกับคนท้องนี่คือแบบการแบบไม่ใช่ทำบุญให้หนูนะก็ทำบุญให้ลูกที่แบบว่าขาวใสบริสุทธิ์อ่ะ
ให้เด็ก
เด็กที่แบบบริสุทธิ์แบบเหมือนตอนนี้คือเด็กเป็นผ้าขาวแบบยังไม่ได้มีอะไรเจือปนเลย ให้เขาแบบได้เกิดมาแบบโอ้โหแบบสุดยอดเพราะมีการ
ถูก
support ที่ดีจากพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในไลฟ์อยู่ตอนนี้
ใช่
ดังนั้นการซื้อทุกไลฟ์คือการสนับสนุนให้เด็กคนนี้ได้มีกำลังแรงกายแรงใจในการโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตโอ้โหจะสุดยอดขนาดไหน ผู้คุณคือ day one ของเขาอะคุณคิดดูสิ
อยู่กันตั้งแต่ day one
day one ตั้งแต่วันที่
day 0เลยเถอะยังไม่ออกมา
ตั้งแต่ก่อนแต่งงานบางคนอยู่ตั้งแต่ก่อนแต่งงานยันแต่งงาน ยันทะเลาะกัน
พอคนบอกหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหนึ่งเด้ออ่ะ
ยันถึงวันนี้นี่จะมีลูกแล้วเนี่ยโอ้โหมันผ่านกันมาทุกเรื่องราวแล้วทุกคนนะ เรื่องราวมันเยอะมากนะกว่าจะมาถึงวันนี้
ถูกมีลิปตะกร้าลิปอย่างเดียวอ่ะทุกคนตะกร้าลิปอย่างเดียวจะไม่ได้ลดราคานะตะกร้าลิปก็คือ399นี่ทุกคน อ๋อแต่ว่ามีลด 15% เฉพาะในไลฟ์นะคะมีคูปองด้วยไลฟ์คุ้ม กดลิปอย่างเดียว399แต่ถ้ากดคู่กับ cushion คือ555 บาทก็จะคุ้มกว่า
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อครับ
หนึ่งเด้อ
13 มิถุนาจริงๆอ่ะเป็นวันที่ไม่อยากได้สุดเลย13 มิถุนา
เฮ้ย พาวฟ้าเธอห้ามบอกเลยว่าห้ามไม่อยากได้วันไหนไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้
เพราะอะไรอ่ะ แล้วแต่เขาเหรอ
ไม่มีสิทธิ์เพราะสุดท้ายปุ๊บเขาเกิด13มาเขาเสียใจนะสิ่งที่เธอพูดอ่ะ
เป็นวันแรงอ่ะ
เออ ไม่มีวันแรงหรอกดีทุกวัน ดีทุกวันมาวันไหนก็ได้ดีทุกวัน
จริงหรือเปล่า
ดีหมดไม่ต้องมีเลิกผานาทีหรอก คนมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเธอจะไปบังคับคุมกำเนิดเขาได้ยังไงเป็นไง เออ คนจะเกิดก็ต้องเกิดจะเกิดวันไหนเวลาไหนเกิดไปเถอะลูกเกิดเลย
เพราะว่าตั้งแต่ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นวันที่รู้ปะตั้งแต่ให้เล่นเกมทายชื่อลูกสาวอ่ะยังไม่มีใครทายถูกสักคนหนึ่งเลย
พี่อยากให้ลูกมาตอนไหนรู้ป่ะ
อืม
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
เพราะอะไรรถไม่ติด
รถไม่ติด
วันนี้ไปก็40 นาทีอ่ะทุกคน
เออแบบ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอย่างเงี้ยเริ่มเจ็บท้องอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปคลอดจริงๆก็คือตอนตี
อืม
5 6 โมงเช้า 7 โมงเช้าอย่างเงี้ยกำลังสวยเข้าใจป่ะคลอดเสร็จออกมาเสร็จก็นอนต่อเห็นป่ะ
อืม
ไม่ต้องเหนื่อยมาก
วันนี้ล่ะค่ะคลอด
เฮ้ยไม่วันนี้ละวันนี้จบ
แล้วเชื่อไหมตอนอยู่กับหมอที่โรงพยาบาลท้องไม่แข็งเลยท้องนิ่ม
โอกาสเกิดวันที่9ไม่มีแล้ว
วันนี้ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
วันนี้ 3 ทุ่ม 15แล้วค่ะ
ไม่ทันแล้ววันเกิดวันที่9ไม่ทันแล้วเพราะว่ากว่าจะ ปากมดลูกจะเปิดกว่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาอีก8 ชั่วโมงอ่ะ6-7 ชั่วโมงอ่ะถูกเปล่า
ใช่ใช้เวลานานอยู่
มันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บแบบเจ็บตอนนี้แล้วอีกชั่วโมงนึงคลอดได้เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
แม่ซ้อม acting คลอด <laughs> มีให้ซ้อม acting ด้วยเหรอ
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
วันนี้มีคนมาดูหนูเท่าไหร่นะมาพีคสุดอ่ะ
ตอนกลางวันมีคนดู10,000 คน
มันเริ่มจากอะไรจุดเริ่มต้นมันคืออะไร
หนูก็ไม่รู้แค่หนูนั่งธรรมดาแล้ว
อันนั้นเวลาแล้วไงต่อแล้วเกิด
หนูก็พูดไปเรื่อยๆแล้วคนก็เข้ามาดู
เขามาดูเพราะอะไรหนูพูดว่าอะไร
หนูพูดว่าหนูเจ็บท้อง
หนูเจ็บท้องแล้วไงอีก
แค่เนี้ย
หนูเจ็บท้องแล้วไง
หรือว่าลูกจะมาวันนี้แล้วคนก็แล้วหนูก็เจ็บท้องจริง
แล้วก็เจ็บท้องจริง
แล้วคนก็เข้ามาดูเลย
หนูเจ็บมากขนาดไหนตอนนั้นอะ
แต่ตอนที่หนูไลฟ์ขายของคนดู1,100 1,200
แล้วหนูเจ็บตอนขนาดไหนตอนนั้นเจ็บครับแบบ
เจ็บแบบเนี้ยเจ็บเหมือนตอนนี้แบบปวดแล้วก็หน่วงแล้วก็บีบ
จับ 1ถึง 10หนูเจ็บขนาดไหน แต่ก็คลายแล้วก็หาย
แต่ก็คลายแล้วก็หาย ก็เลยแบบต้องไปเช็คสักหน่อยดีกว่าไง
อ่าฮะแต่ตอนนี้คือเรารู้เลยใช่ป่ะว่ามันไม่ใช่การเจ็บแบบจะคลอดถูกป่ะ
อืม ตอนนี้มันเจ็บหลอกหมอบอกเจ็บหลอกค่ะ
อ่า อ่า
คนดูกลัวเสียกลับจากกลับช้า
เออคนดูบอกให้เมื่อไหร่จะพ่อจะมาพ่อจะมาอย่างนั้นนะใช่ป่ะ
ใช่อย่ากดดันตัวเอง ไม่เกินพรุ่งนี้หรอจริงปะ ถ้ามาพรุ่งนี้คือเสียแบบเจ็บช้ำมาก ถ้ามาพรุ่งนี้เสียเจ็บช้ำมาก
ไม่ช้ำไม่ช้ำมาได้หมดเลยลูก
เพราะว่าแบบอยากให้มาวันที่9เหลือเกินอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เข้าใจวันนี้พอฟังหมอแล้วเข้าใจนะ
อืม
หมอบอกว่าคือจริงๆอ่ะ ถามจริงๆพี่มีความคิดชั่วร้ายอยู่ตอนระหว่างขับรถนะ
ระหว่างนั้นคือทำยังไงมั่ง
พี่มีความคิดชั่วร้ายอยู่เลยพี่จะเล่าให้ทุกคนฟังอยากฟังปะอยากฟังปะแต่พี่ไม่ได้บอกพาวด้วย
ทำอะไร
พี่มีความคิดชั่วร้ายอยู่ตอนระหว่างขับรถ
เป็นยังไงมั่ง
พี่มีความคิดชั่วร้ายว่า ถ้าเกิดไม่มาเอง ก็ผ่าไปเลยสิวะ
เราไม่มีอุดมการณ์ที่มั่นคงอ่ะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆครับห้ามเถียง ระหว่างขับรถคิดอย่างนั้น เพราะพี่รู้แล้วว่ามันไม่มาหรอกเพราะมามันไม่ได้เจ็บแบบนี้เพราะพี่รู้สึกว่านั่งแบบร้องเพลง
อ่ะ อารมณ์ดีไง
นี่ นั่ง
ตอนนั้นอารมณ์ดี
หนูอารมณ์ดีมากเลยเนี่ยหนูคิดว่าหนูเนี่ยวันนี้หนูมาแน่ๆเลยหนูอารมณ์ดีเนี่ยอ่ะอารมณ์ดีอารมณ์ดีแต่ปั๊บพี่ก็รู้ว่าไม่ใช่แล้วไม่ได้มาละหรือว่าเราจะวางแผนกับหมอดีวะว่าแบบ
วางว่าอะไร
ไปถึงปุ๊บหมอบิ้วผ่าไปเลยดีกว่าเมื่อหมอ อะไรเงี้ยคิดในใจนะคิดในใจ แต่พอไปถึงปุ๊บไปฟังหมอพูดปุ๊บหมอบอกทำไม่ได้ คือไม่สามารถผ่าตรงนี้ได้เพราะเขายังไม่ได้มาเองและที่สำคัญคือมันยังไม่ครบ38 วีคถ้าครบ38 วีคแล้วมาตั้งแต่38ปุ๊บจะผ่าเลยเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ว่ามันอีกแค่2-3 วันนะก็ครบ 38
แต่ก็ไม่ได้ไงหมอเขาไม่ทำให้ไง หมอเขาไม่ทำให้หมอบอกว่ามันต้องครบ38 วีคก็คือมันเป็นสิ่งที่หมอเขาเป็นกฎเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วไอ้เราด้วยความอยาก เอาแต่ใจตัวเองอ่ะคือไอ้เราก็อยากแบบนิสัยเลวอ่ะเอาแต่ใจตัวเองก็คือกูอยากให้ลูกกูมาวันนี้
ยอมรับเลยเหรอ
พี่เอาแต่ใจตัวเองคือพี่อยากจะแบบให้ลูกมาวันนี้9อ่ะ แต่สุดท้ายแล้วฟังหมอแล้วก็เข้าใจว่าก็มึงรออีก2 วันให้ลูกแข็งแรงกว่านี้ดีกว่าไหมเขาจะมาวันไหนมึงแค่แบบ
พี่เสี่ยเวียงนะคะเสี่ยเวียงนะคะเขาบอก
เหวี่ยงขึ้นเลยอ่ะ
ดูเสี่ยเวียงนะคะ
ไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยงไม่โกรธไม่อะไรเลยไม่เลยแต่ว่าแอบแบบ แหม
งั้นรอ9 เดือนหน้าไหม
มดลูกระเบิด
นี่มันแม่คนหรือแม่วัว
มดลูกระเบิดพอดีก้าวเดินหน้า
โอ้โห ให้คุณพ่อตาม
ตามไปแล้ว
ไปแล้วแล้วเป็นไงมั่ง
ไม่สำเร็จ
หนูถามจริงๆว่าพี่เขินอะไรหนูเหรอ
ไม่เขินหรอกลูกพี่ไม่ได้เขิน
พี่เขินทุกครั้งมันเป็นอะไรไม่รู้
ไม่เขินหรอก
พี่ชอบเขินนะพี่มาพูดจริงๆเลยว่าพี่สารภาพว่าพี่เขินหนู
ไม่เขินไม่เขิน ไม่เขินพี่ พี่แบบสงสารลูก พี่สงสารลูกจริงๆพี่แบบรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แบบ วิธีการจะแบบคุยกับลูกตอนนี้มันไม่ใช่เรื่อง
ก็เขาบอกอยู่ว่าให้ไปตาม
แล้วฉันก็ไปตามแล้วไง
ทุกคนก็พิมพ์อย่างนี้ตลอด
ฉันก็ไปตามแล้วไง
เสียดูเขินจริงๆเห็นไหม
ฉันก็ไปตามแล้วไง
มีความแบบเฉยไฉอะทุกคน
ฉันก็ไปตามแล้วไง เมื่อคืนก็ตามมาละ
ก็ตามแต่พูดคำพูดคำจาเธอมันเขินอะมันเหมือนเราเหมือนเพิ่งจีบกันแรกๆอะแต่นี่อยู่กันมา6 ปีแล้วเข้าใจปะ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาแบบอธิบายอ่ะ เข้าใจไหม เออ
เสียไหนๆทุกคนเห็นไหมเขาพูดแล้วเขาก็จะนิ่งไปเลยเห็นปะ เขาเสีย
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อเอาหนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อก่อนหนึ่งเด้อก่อนไม่ต้องขำหรอกหนึ่งเด้อ ไม่ต้องขำมาหรอก
แต่เขาตื่นเต้นนะใครเห็นเสียตอนกลางวันปะเขาดูตื่นเต้นนะ
หนึ่งเด้อก่อน ตื่นเต้นดิ พี่เลี้ยงก็ตื่นเต้นพ่อแม่พี่พ่อแม่หนูก็ตื่นเต้นทุกคน
เสียหน้าแดง
ตื่นเต้นหมดทุกคนแหละครับ
ปวดเตือน
อยากให้ลูกมา
พรุ่งนี้ 9 โมงเช้าอ้าวหนึ่งเด้อยังขาวเหลืองเบอร์2ค่ะ อันนี้เหลืออีก13อีก10เซตเอาให้มันหมดหมดดิแม่กลางวันยังไม่หมดเนี่ย สำหรับ เซรั่มครีมองุ่นนะคะกดแบบเป็นเซตตอนนี้นะคะเหลืออีก10เด้ออีก10บ้านก็คือจะหมดแล้วให้แม่สบายใจหน่อย ลุ้นๆคุณแม่คลอดหรือยังยังเลยอ่ะ เสียเอากระเป๋าให้เลยนะ หนึ่งเด้อโมเน่ใช่เพราะฉันชอบลูกเขามากลูกเขาแบบน่ารักมากลูกของพี่เมย์พีมายา อ้าวทำไมไม่มีในนี้วะเอาขึ้นไปเก็บแล้วปะ
อะไร
เล็บมันเด็ก
หมดแล้ว
กับพวกครีม
เคยเก็บแล้ว
วันที่13อุ้ยทำไมอ่ะคุณอ้อบอกว่าวันที่13ชัวร์เลย1,000,000%
13วันดีครับ วันดี ดูเลิกแล้ว
เมื่อกี้เห็นคลิปว่าคุณแม่คลอดน่าจะปลอมนะคะ
คลิปปลอมเลยอะ
คลิปปลอมหรือไม่ก็เป็นคลิปที่กำลังจะไปหาหมอ มันมีแต่อันนี้
คลิปปลอม
ยังไม่คลอดยังไม่มา <laughs> เมื่อบ่ายยิ้มปัก เมื่อบ่ายเขาบอกว่ายิ้มจนถึงหูไปแล้ว
ใคร
พี่
รู้ใจ
เบอร์หนึ่งก็ไม่ได้ขาวมากนะคะแต่ว่าแบบคนจีนผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยถ้านึก feel
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
วันนี้เอากี่เด้อวันนี้เอากี่เด้อ เสียบอกว่าไม่เธอต้องมาไลฟ์นะเพราะว่าคนเป็นห่วงเธอเยอะ
ใช่ใช่ปกติผมไม่เคยบอกให้เขาไลฟ์เลยนะเพราะผมเป็นคนรำคาญกับการต้องพูดทั้งวันเหนื่อย
<laughs> วันนี้เสียบอกให้พามาไลฟ์เพราะว่าคนดู
เพราะว่าเป็นห่วงไงเป็นห่วงเห็นทุกคนแบบเป็นห่วงแล้วแบบมัน่ต้องตอบคำถามเขาให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราบิวเนี่ยมันไม่ได้บิวนะมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราก็
ใช
คือตอนแรกไม่ใช่หรอกคือจริงๆอ่ะ มันเกิดจากการที่ผมบิวเองแหละตัวผมเองอ่ะ มันไปบิวใน TikTok ไง
ว่าต้องมาวันที่ 9
ไปบิวใน TikTok เขาต้องมาวันที่9แล้วพอแบบจังหวะวันที่9ปวดท้องพอดีแล้วเอาคิดดูแล้วคุณคิดว่ามันจะแบบอะไรจะประจวบเหมาะขนาดนั้น
ขาวชมพูเบอร์1ได้ครับ แนะนำให้ซื้อคู่ลิปนะในไลฟ์นี้นะคะ ซื้อคู่ลิปจะดีมากเลยราคาจะดีมากเลย
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อค่ะ
อ่ะพี่เล่าต่อ
ก็นั่นแหละสุดท้ายพอไม่มาเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ย สะเทือนใจ
ผิวสองสีเบอร์3ค่ะ
สะเทือนใจสะเทือนใจวัยรุ่น
วันที่13ทำไมนะ
13วันดี
วันแรงคือวันด
วันีดีวันดีจริงๆ 13 อ่ะ
จริงเหรอ วันดีโคตรโคตรนะแม่13แน่นอน
โคตรดีพี่บอกให้ฟังดู ChatGPT โคตรดี
ถาม ChatGPT
เออพี่ดูเริ่ม ChatGPT อ่ะ
นุ่นตาม
โทรศัพท์พี่ไปไหนวะเนี่ย
หมอบอกไม่เกิน7วันค่ะหมอบอกไม่เกินอีก7วัน
ก็เนี่ย7 ถึง 10 วันไม่เกินนี้หรอก
7ถึง 10วันไม่เกินนี้นะคะ เจ็บเตือนกว่าจะมาน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วพาวต้องทำยังไงอ่ะช่วงเนี้ย พาวควรทำยังไง พาวควรแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ออกไปไหนหรือต้องทำทุกอย่างให้น้องออกมา เดินเยอะๆให้คุณพ่อไปตาม เดิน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 เยอะๆเจอไหม
คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ผมทำให้เขาเนี่ยในช่วงเมื่อวานเนี่ยคืออะไรบ้าง คุณรู้ป่ะ
เล่าสิ
ผมให้เขาเดินขึ้นลงบันได ให้เดินลงบันไดมา3 ชั้น เพราะเขาบอกว่าการลงบันไดมันทำให้มดลูกอ่ะเหมือนกับลูกก็แบบขยับตัวลงได้ต่ำลงต่ำลงต่ำลง
อืม
เสร็จปั๊บเขาบอกว่าพี่เลี้ยงบอกว่าให้กินชาราสเบอร์รี่ เขาสั่งชาราสเบอร์รี่สตาร์บัคมาให้เขากิน ยังไม่มา พี่เลี้ยงบอกว่าให้กินสับปะรด เขาสั่งสับปะรดมา ไซส์ XL เลยปกติเขาสั่ง S M L ใช่ไหมผมล่อ XL เลย ก็ยังไม่มา ก่อนจะขึ้นไปนอนให้พี่เลี้ยงทำท่าผีเสื้อ เพื่อเปิดเป็นการเปิดช่องคลอด ก็ยังไม่มา สุดท้ายตัดสินใจไปตามลูกตอนกลางคืน ก็ยังไม่มา
<laughs>
ทำทุกอย่างแล้ว
ยอมรับเหรอ
ทำทุกอย่างแล้วเธอฉันทำทุกอย่างแล้ว ฉันทำทุกอย่าง
มีการมาบอกด้วยนะมีการมาบอกว่า
ทุกอย่างที่เธอบอกอะฉันทำหมดแล้ว
พี่ อยากลอง พี่อยากลองเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าถ้าสมมติน้องไม่มามันจะกลายเป็นติดอยู่ในใจอีกพี่อยากลอง
ฉันทำให้เธอจากที่เธอบอกคอมเมนต์กันมาทุกคนอ่ะฉันทำให้เธอหมดทุกอย่างแล้ว แต่มันก็ยังไม่มา เหลืออย่างเดียวคือเอามือเข้าไปควักออกมาเนี่ยตอนเนี้ย จะเอามือเข้าไปควักก็มันควักไม่ได้อ่ะ
ไปตามอีกเขาบอกไปตามอีก
ตามบ่อยๆโอ้ตายแล้วติดพุง
<laughs> พุงมันใหญ่เหรอะพุงมันใหญ่เกินไป เนี่ย <laughs> พ่อดูอัดอั้น <laughs> ตามอีก ทุกคนแต่มันลำบากอ่ะมันเป็นท้องไตรมาสสุดท้ายแล้วมันดูลำบากเข้าใจปะ
ลำบากน้องลำบนเลยจะบอกให้ฟัง
<laughs> ลำบากมากอ่ะ ของเราหลังตาม1 วันค่ะ เห็นไหมทำไมทุกคนชาวเน็ตเขาบอกว่าตามแล้วจะออกมาเลยว่าของเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
หรือจะมาพรุ่งนี้
พี่ หรือว่าแบบ
หรือจะมาพรุ่งนี้
มันเป็น feel แบบต้องรอก่อนปะมันไม่ปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรขนาดนี้ปะ
กำลังแบบนี่ไงเนี่ยกำลังแบบให้
อุ๊ย อุ๊ยพี่นัทสวัสดีค่ะ
คุณนัทสวัสดีครับ
คิดถึงนะพี่นัท
คุณนัทนิสา คุณนัทนิสา
คิดถึงนะพี่นัท
ไหนสวยใหญ่แล้วคุณนัทนิสา
สวยมากนะคะตอนนี้ <laughs> คิดถึงทั้งคู่เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันหนูจะคลอดแล้วเนี่ยพี่นัท
เรามาเยี่ยมหลานที่โรงพยาบาลแล้วกัน
เรามาเยี่ยมหลานที่โรงพยาบาล พ่ออยาก
คุณจะอยู่โรงพยาบาลกี่วันคุณหมอเลย
<laughs> พาวจะอยู่โรงพยาบาลทั้งหมด7 วัน
บ้าไปแล้วบอกให้ฟังแค่นี้ใครอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่นัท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 สายเปย์มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณแค่ 4-5 วันพอคุณจะอยู่7 วันเชื่อผมคุณสงสารผมเลย คุณถ้าคุณพ่อคลอดเองได้ธรรมชาติวันเดียวคุณก็หายแล้ว เข้าใจปะ
ไม่แต่เด็กอยากเรียนไงอยากเรียนรู้
คุณจีจี้อ่ะคุณจีจี้แบบเมื่อกี้
คุณจีจี้
คุณจี้ว่าไงคุณจี้ว่าไง
คุณจี้จี้บอกว่าอยู่7 วันกำลังดี
ฮะ
เพราะว่ามันมีคนช่วยเราไงกลับบ้านมาเรามีแค่พี่เลี้ยงคนเดียวใช่ปะล่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อืม